ครับก็กล่าวสวัสดีนะครับ ผู้ติดตามแล้วก็ทุกท่านนะครับที่รับชมและรับฟัง วันนี้ลุงพลก็มาที่เดิมนะครับมาที่ วัด เรียกวัดบ่อแขมนะครับ ก็เดี๋ยวต้องตั้งเสียงหน่อยนะครับให้มัน ดังหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะคุยเรื่อง เบาๆสมองนะครับแต่ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ช่วงนี้ลุงพลจะไม่คุยเรื่อง เกี่ยวกับที่ไปเอาการ ประพันธ์ของผู้ที่แต่ง แล้วไม่ว่าจะเป็นสุนทรภู่หรือพระพุทธราชนภาลัยหรือก็อาจารย์ต่างๆที่ก็ เมคขึ้นมาแล้วก็มาบรรยายแล้วก็มันเป็นเหมือนกับนิทานนะครับแต่ลุงพลจะเอาจากประสบการณ์ในชีวิตจริงๆก่อนนะครับ ก็มีอยู่เยอะนะครับกว่าจะผ่านมาหกสิบกว่าปีได้เนี่ย ในในช่วงที่ผมจำความได้ก็ช่วงประมาณ ก็เกิดศูนย์ห้านี่ช่วงประมาณสองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ประมาณสิบกว่าสิบกว่าปีจำความได้ แล้วมันก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิต วันนี้ลุงพลจะคุยเรื่องนะครับ น่าสงสารนะครับชีวิตทะเล ผมจะบอกให้นะครับชีวิตทะเลเนี่ยไม่มีในมหาวิทยาลัยนะครับ ถ้าอยากจะได้ความจริงความความรู้ที่เป็นจริงก็ต้องไป ปฏิบัติด้วยตัวเอง แล้วก็ไปดำเนินการคือชีวิตในทะเลเนี่ยไม่ไม่เหมือนอาชีพอื่นนะครับลุงพลจะพูดอย่างนี้นะครับ เป็นอาชีพที่น่าสงสารแล้วก็ หดหู่ ชีวิต ที่อยู่บนฝั่ง บนพื้นดินเนี่ย ก็ยังมีโอกาส เปรียบเทียบนะครับ มีโอกาสมากกว่า ถึงแม้จะอยู่ในกำแพงอยู่ในกรงเนี่ยแล้วก็มีบริเวณกักกันเนี่ย แต่ก็ยังมีเท้า เดินอยู่บนพื้นดินนะครับ คำว่าทะเลเนี่ย บนโลกใบหนึ่งวงกลมเนี่ยมันมี มาตราที่แบ่งแยกออกมาอย่างชัดเจนครับทางนักวิชาการ คือน้ำสามส่วนแผ่นดินหนึ่งส่วนแผ่นดินจะน้อยกว่าน้ำ โลกเรานี่ห่อหุ้มไปด้วยน้ำนะครับ เขาเรียกโอโซน เกิดจาก ธรรมชาติ ทำไมถึงลุงพลถึงพูดว่าคนที่ใช้ชีวิต ออกเรือเนี่ยอาชีพประมงเนี่ย ถึงน่าสงสาร บางคนเนี่ยต้องทำความเข้าใจนะครับว่าบางคนเนี่ยไม่ไม่เต็มใจที่จะไป แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่งสภาพครอบครัว แล้วก็ตัวเองก็ ไม่มีวุฒิ ไม่มี ใบการันตีที่สังคมเขา ยอมรับ แล้วก็รับสมัครงาน ใบสุทธิ นะครับใบปริญญา นี่เป็นองค์ประกอบของสังคมทั่วโลก ทุกประเทศนะครับเขาก็จะรับพนักงานที่มีวุฒิภาวะซึ่งจบมาตามเกณฑ์ หลักของโรงงาน ที่เขาตั้งกฎเกณฑ์กติการะเบียบแบบแผนไว้นะคนที่จบมามนี้ ปนี้ปตรีปโทปเอก ก็จะรับตามอัตราส่วนไป นั่นก็คือชีวิตที่มีความสามารถ แต่สังคมก็ต้องมองไปอีกแบบหนึ่งนะครับว่าส่วนมากนะครับเขาจะว่า ก็ไม่อยากเรียนเอง ไม่อยากมาศึกษาเอง ใช่บางครั้งเนี่ย ที่คุณพูดมันก็ถูกที่เขาพูดกันนะครับ แต่บางคนที่เกิดมาเนี่ยเขาไม่ตั้งใจเกิดมาเป็นคนจน เขาไม่คิดว่าเขาจะเกิดมาเป็นขอทานเขาไม่คิดว่าจะเกิดมา พ่อแม่ไม่ได้มีอะไรให้ ทุกคนเกิดมาก็อยากสบายทุกคนนะครับแต่สภาพความเป็นจริง ที่ สังคมเขาจะรับสมัครงานเนี่ยเขาต้องการพนักงานที่มีความรู้นี่ก็คือสากลนะครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ แต่สภาพความเป็นจริงบางคนเนี่ยไม่ได้เรียนไม่ได้ศึกษาแต่ปัญญาที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสก็คือ สมาธิปัญญา บางคนนี่อย่างยกตัวอย่างง่ายๆนะครับที่ประสบความสำเร็จเยอะแยะ อย่าง ท่านบรรหารนะครับ สมัยก่อนก่อนที่ท่านจะได้รับปริญญาตรีเนี่ยท่านก็ตอนหลังมาเรียนกศน มาเรียนต่อเอาทีหลังตอนเมื่อตอนมีอายุ ท่านก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะครับบรรหารท่านบรรหารนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็นายชาลินเจียวรันนท์นะครับซึ่ง หอบเสื่อผืนหมอนใบมาจากอาม่าอากงแบบเดียวกับเตี่ยลุงพลแบบเดียวกับอาม่าอาม่าลุงพลนะครับที่ก็ อากงก็ มาจาก มณฑลเสฉวนสมัยก่อนก็เล่าให้ฟังแล้วก็ มาตั้งหลักปักฐานอยู่ที่ประเทศไทยแถวแถวเยาวราชญาติพี่น้องเขา อาม่าแม่ลุงพลเองนะครับลุงพลเรียกอาม่า ส่วนป้าลุงพลนี่ก็พูดง่ายๆคนไทยนะครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื้อสายมอญ ก็คือพูดตามความเป็นจริงนะครับวันนี้มาคุยที่วัดบ่อแขม ทำไมลุงพลถึงยก ขึ้นมาเทียบนะครับว่าคนที่ออกทะเลเนี่ย พูดตรงๆน่าสงสาร เป็นชีวิตที่ ถ้าเขาเลือกได้เขาคงไม่อยากออก ถึงแม้จะได้เงินดีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้อาจจะไม่ดีเหมือนแต่ก่อนนะครับสมัยที่ลุงพลออกเงินดีเพราะว่าน้ำมันมันถูก ต้นทุนมันน้อย คือน้ำมันลิตรละห้าบาทเจ็ดบาทสิบบาทยังไม่ถึงขนาด ยี่สิบฝานะปัจจุบัน ลุงพลก็เป็นบุคคลคนหนึ่งนะครับที่มีความรู้ก็สมัยก่อนถ้าจบป เจ็ด มาเนี่ยก็ถือว่าโรงงานเขารับนะครับ ขนาดตำรวจเนี่ยป สี่ เนี่ยก็ยังรับนะครับไม่ต้องไปสอบด้วยไปสมัครได้เลยเมื่อก่อนนี้โรงพักก็จะมีจักรยานให้ประชายก็บอกหนึ่ง และปืนพกเนี่ยไม่มีนะครับปืนสั้นๆเนี่ยขนาดนี้ไม่มีมีแต่ปืนยาว เขาเรียกปืนคาบิน ปืนยาวนะครับพกแล้วก็ขี่จักรยานแล้วก็ ที่บ้านลุงพลก็จะมีจ่าดีจ่าช่าง จ่าผวน หลายจ่าครับสมัยก่อนโรงพักหนึ่งมีเจ็ดแปดคนเองสมัยก่อนไม่ถึงสิบคน <laughs> ก็คือว่า ไปแจ้งตำรวจปุ๊บเกิดมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ฟันกันเนี่ยฆ่ากันตายเนี่ย นู่นนะครับรอไปเถอะครับอีกสองชั่วโมงเขาตายเสร็จแล้วถึงจะมา <laughs> อันนั้นคือ พูดถึงสมัยก่อนนะครับ ทำไมลุงพลถึงยกขึ้นมาเทียบแบบนี้ ทะเลเนี่ย ต้องฟังและเอาไปพิจารณาครับ ถ้าเป็นเรือชายมันจะมีเรือประมง หลายระดับ พวกที่ออกทะเล คือเรือจากชายฝั่งไปประมาณสัก สองกิโลสามกิโลเนี่ยแล้วก็ หาปลาได้เขาเรียกประมงบ้านๆชาวบ้าน นั่นก็คือความสัตย์จริงสามารถถ้าว่าเรือจมเจอพายุ ก็มีสิทธิ์ตายได้นะครับ แต่ส่วนมากมันก็ตายเพราะประมงชายฝั่งพอเรือจมปั๊บเนี่ยมันก็ว่ายน้ำกลับได้ลอยคอเพราะลมมันจะทางธรรมชาตินี่คือลมมันจะตีเข้าฝั่ง แต่ในขณะเดียวกันที่พวกที่จำยอมที่ต้องออกไปเรือ ไต้หวันเนี่ยก็คือเรือใหญ่ เฉพาะ เดินทางนะครับ ข้ามวันข้ามคืนอย่างอย่างต่ำๆเนี่ยครับสามวันสี่คืนถ้าจากสมุทรปราการไปเนี่ยจากกรุงเทพเนี่ย ไปปัตตานีเนี่ยวิ่งเรือเนี่ยเฉพาะวิ่งเรือนะครับไม่ใช่รถวันเดียวถึงเรือเนี่ย จะไปถึงที่ราบนะครับสามวันนะครับ สามวันนะครับวิ่งเรือสมัยก่อนเครื่อง ก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ตั้งเข็มเป็นเข็มทิศมันจะเป็นวงกลม ทุกลำต้องมีเข็มทิศนะสมัยก่อน ไม่มีไม่มีเครื่องมือสื่อสารสมัยใหม่มีวิทยุ พูโรโน แล้วก็มี sounder วัดน้ำมีเรดาร์ไม่ใช่นะครับเพราะนั่นเรือที่ไป ทำการประมงต่างประเทศที่ อินเดีย ที่ไปตกปลาซิงเขาก็จะใช้กันเพราะส่วนมากเรือที่มหาชัยนะครับเขาจะลงทุนเยอะ แต่ละลำ อย่างพ่อลุงพลเนี่ย ลำหนึ่งนี่ที่ไปต่อที่แหลมแท่นแหลมแท่นนี่อยู่ที่บางแสนนะครับอยู่ที่ อ่างศิลา เพราะว่าจะมีคานเรือต่อเรือก็ช่างฝีมือสมัยก่อนนี่แหลมแท่นต่อเรือสวย แล้วก็ อีกที่หนึ่งก็คือที่แม่กลอง นะครับ แล้วก็มหาชัยมีทั้งหมดสามที่ แล้วส่วนที่บ้านลุงพลก็จะมีคานเรือเฮียไต้นะครับคานสุวิทย์ ก็จะมีเฮียไต้เป็นเจ้าของของคานลุงพลรู้จักดีแล้วเลยลงไปตรง ที่วัดสว่างนะครับวัดสว่างอารมณ์ก็จะเป็นคานตะกั่วนี่พูดถึงในคลองด่านนะครับบ้านเกิดลุงพล ส่วนฝั่งของมอนเนี่ยวัดมอนเนี่ยก็จะเป็นคานลุงดำซึ่งเป็นญาติกับพ่อลุงพลเองนะครับลุงดำนี่ก็จะเป็น ลูกลุงปานนะครับ ก็เป็นญาติพี่น้องกัน นี่ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในสมัยที่ลุงพล จำความได้ ทำไมลุงพลถึงบอกว่าคนออกที่ที่เรือไต้หวันใหญ่เนี่ยถึง น่าสงสาร บางคนในสมัยก่อนเนี่ยกลุ่มที่มาจากอีสานเนี่ยก็จะมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่มาลงเรือที่พ่อลุงพล ทำเรือประมง ก็คือกลุ่มคนขอนแก่น นะครับอยู่ที่แวงน้อย ตั้งเดิมเลยนะครับเพราะเรือลุงเรือพ่อลุงพลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยก็ชื่อเรือเกียงศักดิ์ มีลำเดียวนะครับมีเกียงศักดิ์หนึ่งเกียงศักดิ์สองจนไปถึงเกียงศักดิ์สิบห้าเป็นสิบลำ นั่นคือพ่อลุงพลทำ แต่ผมก็ยอมรับนะครับผมไม่เก่งเหมือนท่านนะครับเพราะว่า เมื่อก่อนนั้นผมไม่ค่อยได้สนใจเพราะเกิดมาแล้วก็ พอไม่มีฐานะก็เที่ยวแม่มอย่างเดียวเลย นี่ นี่ก็คือความผิดพลาดของลุงพลเองนี่ก็คือความเป็นจริงนะครับไม่ได้คิดมาคิดได้กับตอนพ่อแม่จากไปแล้ว แล้วก็มานั่งทบทวน อะไรควรอะไรไม่ควรอะไรถูกต้องอะไรไม่ถูกต้องนี่ก็คือความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตลุงพล แล้วลุงพลก็ มาพิจารณาแล้ว ท่านก็เป็นคนดีนะครับไม่ใช่ไม่คนพ่อพ่อลุงพลเป็นคนที่ไม่ดูดบุหรี่ไม่ไม่ ทานเหล้านะครับ เขาก็จะมีสังคมของเขาอีกกลุ่ม ก็เกิดมาในตระกูล ตอนแรกเขานามสกุล ที่เตี่ยที่ที่ป้าลุงพลมีก็คือใช้อู นามสกุลใช้อูนะครับ ก็กงเขานามสกุลกงชื่อกงทองนะครับ กงทอง ตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นนามสกุลทัศนีพงศ์ ทัศนีพงศ์ก็ ในตระกูลเตี่ยลุงพลก็จะมี พี่น้องหลายคนนะครับก็จะมี ลุงธรรม เป็นพี่คนโตนะครับพี่ชายซึ่งเสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มาไปเยี่ยม เป็นน้องสาวลุงธรรมนะครับ พอมาไปเยี่ยมแล้วก็ มา เตี่ยผมนะครับ นายประมวลทัศนีพงศ์นะครับ แล้วก็มาบุญทรัพย์ทัศนีพงศ์ที่ผมจำได้นะครับ แล้วมารองจากบุญทรัพย์ก็คือ อายุธครับนายุทธนะครับทัศนีพงศ์ เรามาจากอายุธก็จะมา อาเย็น ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมเรียกเขาป้าเย็น อาเย็นก็เป็นน้องสาว อายุธนายุทธนะครับแล้วก็มา ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นน้าแถม นายทองแถมทัศนีพงศ์นะครับแล้วก็มา นภูลนะครับทองภูลทัศนีพงศ์นะครับก็นี่แหละครับกลุ่มของ ตระกูล อาป้าผมอาป้าลุงพลเอง ก็กงทองก็จะมีฐานะนะครับไม่จะไม่มี นี่กำลังเล่าถึงตอนที่ก่อนที่จะมาเป็นตระกูลบ้านผมก่อนแล้วเดี๋ยวจะเล่าว่าทำไมถึงจะเทียบว่าชีวิตทะเลน่าสงสาร เปรียบเทียบเหมือนคนติดคุก มีคดีความแล้วถูกจับ แล้วก็ถูกตัดสินเนี่ย ประหารเนี่ยก็ยังมีโอกาสรอด นะครับ ไปฎีกาอุทธรณ์ฎีกาเสร็จปั๊บเนี่ยก็ยังมีการยกฟ้องได้ หรือมีทำความดีความชอบก็ยังลดโทษอีก จากประหารชีวิตมาเหลือตลอดชีวิตจากตลอดชีวิต ติดไปประมาณสักสิบปีสิบห้าปียี่สิบปีทำความดีความชอบก็ ก็จะมีหนังสือจาก สำนักพระราชวังในของในในพระราชวังนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบางทีก็มีการ อภัยนะครับ ปล่อยนักโทษที่ทำความดีความชอบเนี่ยก็มีครับ แต่ในขณะเดียวขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเรือเนี่ยเหมือนกับ เหตุการณ์เมื่อครั้งที่พายุเกเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต่ำกว่า แปดเก้าพันคนนะครับที่ตายในทะเล แต่โชคดีครับช่วงนั้นลุงพลไปอยู่ที่ระนองเนี่ย ไอ้ฝั่งที่อยู่ ที่เกิดพายุเกนี่ก็ตั้งแต่ปะทิว หนักนะครับเพื่อนลุงพลที่มีสวนมะพร้าวเนี่ย ลาบเป็นหน้ากองไปเลย พี่พรเขามีสวนมะพร้าวอยู่แถวปะทิวติดบ้านเขาอยู่ติดทะเล ลาบเป็นหน้ากองจนไปถึงหาดไซรี จนไปถึงสุราษฎร์ธานีนะครับ สุราษฎร์ชัยยาเนี่ยโดนหมด แล้วก็พายุเกเนี่ยความเร็วลมนี่ สองร้อย สองร้อยกิโลเมตร ต่อชั่วโมงนะครับคิดดูรถมอเตอร์ไซค์ยังวิ่งแค่ร้อยสี่สิบห้าสิบวิ่งเร็วแล้วความลมเร็วเปิดประตูบ้านไปแล้วยกหลังคาเป็นร้อยหลังนะครับหลังคาบ้านหายไปร้อยหลัง แล้วก็ที่กลางทะเลไม่ต้องพูดถึง เรือจม แล้วบางลำเนี่ยไปอยู่ทิ้งสมอและเฝ้าซังเนี่ยซังก็คือเป็นกลุ่มกลุ่มที่ ไตกงเนี่ย หลายๆลำเนี่ยไปทิ้งไว้ แล้วก็จะมีชื่ออยู่มีป้าย เขาก็จะไปให้เรือเนี่ยมีเรือเล็กเรือลำนึงไม่ยาวนะครับเรือประมาณสักหกเจ็ดวาเนี่ยอยู่กันสองคนเนี่ยมี นายท้ายแล้วก็อินจิเนียร์ ก็ไปทิ้งสมอแล้วก็จะมีกับข้าวปลาอาหารอยู่ได้เป็นเดือนนะครับ เอาไป ใส่ไว้ในห้อง เหมือนกับตู้เย็นนะครับใส่น้ำแข็งรองไว้ ก็ไปเขาก็ให้ก็ทางเท่าแก่เขาจะตีราคาให้เดือนละ หมื่นห้าสองหมื่นก็ว่ากันไปนะครับในท้ายก็เดือนละหมื่นแปดเงินมันดีตรงนี้ครับ แต่โทษทีครับที่ไปเฝ้าซังเนี่ยมันห่างอยู่ จากฝั่งเนี่ย พูดง่ายๆว่า สองร้อยกิโลเมตรนะ สามร้อยกิโลเมตรนะครับ ไม่ใช่ถนนนะครับแม่น้ำ ห่างมองไม่เห็นแล้วครับฝั่งไม่เห็นภูเขาไม่เห็นเห็นแต่น้ำกับฟ้าเนี่ยแล้วก็เรือ ออกกำลังกายก็วิ่งรอบเรือนะครับ ผมถึงไม่แปลกใจนะครับว่าชีวิตประมงถึงได้ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ตามจับไม่ได้ก็คือมีสถานที่เดียวก็คือพวกออกทะเล พวกที่ออกทะเลเนี่ยที่ ติดยาพูดตรงๆเนี่ยนะครับพวกที่ติดยาติดสมัยก่อนมันจะผิดกฎหมายนะพวกกัญชงกัญชาเนี่ยก็จะเอาไปออกทะเล พวกที่ เสพยาเสพติดเนี่ย จำเป็นต้องออกทะเลเพราะอะไรมันห่างไกล ห่างไกลกับการปกครองของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ไม่สามารถที่จะติดตามได้ มิน่าผมถึงไม่แปลกใจนะครับพวกที่ติดยาและติดยาเสพติดแบบที่ลุงพลเคยไปออกเนี่ยจะชอบออกทะเลเพราะอะไรเพราะไม่มีเจ้าหน้าที่ของรัฐเนี่ย เอาเรือไป ไปค้นแล้วไป ตรวจสอบแล้วก็ไปค้นหาสิ่งผิดกฎหมายนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถมีก็มีเจ้าหน้าที่ประมงนะครับเจ้าหน้าที่ประมงเขาก็ไม่ได้ยุ่งเรื่องนี้ เจ้าหน้าที่ประมงเขาก็จะยุ่งเรื่องเกี่ยวกับ เรือ มีทะเบียนไหมแล้วก็ถึงเวลาหน้า ปลาไข่นะครับ หน้าที่ปลาเพาะพันธุ์แล้วก็จะสั่งปิดแล้วก็จะตรวจสอบตามตามเรือต่างๆอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของ เรือประมงนะครับเขาเรียกตำรวจน้ำ เขาก็ไม่ได้ไปสนใจเรื่องยาเสพติดอะไรนะครับวันนั้นเป็นหน้าที่ของตำรวจ ฝั่ง ที่ลุงพลเทียบอย่างนี้เพราะอะไรเพราะลุงพลเห็นก็ตามมายัง จะยินเพื่อนลุงพลเองไอ้เจี๊ยบเนี่ยลูกตาสีเนี่ยเป็นคนพูดขึ้นมานะครับว่า ติดคุกเนี่ย ยังไงก็ดีกว่าออกเรือ ออกเรือเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตายแน่ นะครับ ไม่ต้องเรือจมแล้วครับเอาแค่ นั่ง ปล่อย ปลดทุกข์นะครับท้ายเรือเนี่ย นั่งปัสสาวะนั่งอุจจาระเนี่ยท้ายเรือถ้าเกิดขึ้นเนี่ยซัดมาตูมเดียวเนี่ยถ้าไม่ได้เอาเชือกมัดไว้เนี่ยก็ตกเรือแล้วครับ บางคนเดินเดินมาเนี่ย มันลื่นนะครับครับ ตรง ลาโทเนี่ยมันจะเป็นแคมเรือเรียกลาโทเนี่ยเขาเรียกแคมแคมเรือ มันก็บางทีเดินมา เอาบุหรี่เดินมาเอามา ล้างหน้าเดินมาแล้วแต่ไปเอายา เพราะบางคนทำงานอยู่หน้าเรือปั๊บเนี่ยไอ้ที่ตกไปเนี่ยไม่เห็นหรอกครับนู่นไปที่นู่นชั่วโมงชั่วโมงแล้วถ้าเป็นกลางคืนนะครับจบชีวิต พูดง่ายๆคือเป็นจริง นะครับ การออกทะเลเนี่ย ไม่มีใครอยากไปแล้วครับแม้แต่ไต ไตเองถ้ามีงานการหน้าที่ที่ อยู่บนฝั่งเนี่ยส่วนมากไตเรือสมัยก่อนเนี่ยที่ไปฝึกกันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนมีความรู้ไม่ได้จบปริญญาอะไรแต่ปัจจุบันนี้มีนะครับที่จบปริญญาตรีแล้วไม่มีงานทำก็ พ่อแม่มีฐานะเรื่องเกี่ยวกับประมงมีเรือ เขาก็จะไปหัด ออกเรือแล้วก็ พวกนี้จะเป็นเรือตั้งแต่สมัยเด็ก อย่างลุงพลเนี่ยก็ถือท้ายเป็นถอยเรือถอยเข้าถอยออกเป็น เพราะว่าอยู่กับเรือ ที่บ้านอยู่กับเรือ แล้วก็เป็นอินจิเนียร์ในเรืออยู่พักนึงแล้วก็เป็นนายท้ายอยู่พักนึงแล้วก็เป็นหัวหน้าอวนอยู่พักหนึ่งแต่ผมไม่เป็นไตเพราะว่าการเป็นไตเรือเนี่ย ผมเคยออกพาเรือออกไปเนี่ยตอนที่ไตเขาหยุดไม่มาทำงานก็เคยพาเรือออกไปตอนที่อยู่ระนอง แล้วก็ไปวางปลา ก็เคยครับ แต่ก็ไม่ชอบ ตอนนั้นอยู่กับตะยง แล้วก็ มีเรือ ที่ตะยงเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับเรือที่อยู่ก็เป็นเรือของแพชอแล้วก็มีไตก็ผมก็พาเรือออก ไปกับตะยง ก็ไปที่เก่านะครับเพราะเราออกมาเป็นปีเราก็รู้นะครับ แต่ไม่ได้รับหน้าที่เป็นไต แต่เรื่องโอนเนี่ยโอนโขงโอนขาดนะครับเข้าเนื้อโอนเนี่ยมันคนเก่งตรงนี้ วันนี้เลยจึงมานำเสนอนะครับว่า ชีวิตที่ติดคุก ถึงแม้จะถูกคดีประหาร นะครับ คดีฆาตกรรมเนี่ย เขาเรียกคดีอาญานะครับ ก็ยังมีโอกาส ได้เห็นหน้าญาติมีญาติมาเยี่ยม ผมถือว่าคนที่ติดคุกเนี่ยยังมีบุญ ยัง ยังได้เห็นหน้าลูกหลานได้เห็นยังไงเขาถ้าลูกเมียเราไม่ได้อยู่กับด้วยกันเลิกกันไปแล้วเนี่ย เราก็ยังได้ยินข่าว ญาติพี่น้องมาคุยให้ฟัง แต่โทษทีครับทะเลเนี่ยไม่ได้ยินแล้วครับแต่เดี๋ยวสมัยนี้ก็ยังดีหน่อยมีวิทยุ ขึ้นขึ้นถึงฝั่งได้ บางครั้งเรือที่กำลังจะจมเนี่ยหรือถูกเรือรบพม่าไล่ยิงเนี่ย วอเข้ามาถึงชายฝั่งที่ระนองเนี่ยวิทยุมากำลังถูกไล่ยิงถูกไล่ยิง พอหลังจากนั้นไปสักสามสิบนาทีเสียงเงียบ เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับว่าเกิดก็คือ ถูกยิงตายหมดทั้งลำ มีวันหนึ่งเนี่ย ผมออกเรือ ฉายวารีนะครับเรือไต่แข็ง ไต่แข็งนี่เป็นคนระยอง ก็ ลูกไต่ทอน ผมก็ออกลำไต่แข็งเนี่ยแล้วก็มีตะยงนะครับประชุมกันออกครับแล้วก็รับล่วงหน้ามาคนละแปดร้อยเก้าร้อยพันห้าแล้วก็ไปให้กับที่บ้านเสร็จแล้วก็ออกเรือทำหน้าที่ออกเรือ มีอยู่เที่ยวหนึ่งเนี่ย ก่อนที่จะ เที่ยวหน้าเนี่ยเขาหยุดหงายเนี่ยหยุดน้ำเนี่ยไต่แข็งบอกว่าเที่ยวน้ำหน้าก็จะ ทิ้งซัง แล้วก็สองเดือนจะคิดเงินที ผมก็นั่งปรึกษากันในกลุ่มของชุดของผมก็มีไอ้เห้ามีตะยงตะสีแล้วก็ผม ลุงพลนะครับ แต่เราก็ไม่บอกใครแล้วก็เงียบ ถ้าน้ำหน้าจะหยุดแล้วนะแล้วเราไม่ต้องบอกเขาเดี๋ยวเขาจะ หักค่าหัวคิว เขากลัวเราจะไม่ออก ก็เลยเงียบกัน แล้วมีอยู่วันหนึ่งนะครับ กำลังวางปลาอยู่ดีเนี่ยเมฆหมอกในลงเต็มไปหมดแล้วก็ได้ เห็นเรือรบวิ่งเข้ามานะครับ เรือรบวิ่งเข้ามาไม่ได้เพราะมันอยู่มันอยู่ใกล้ฝั่ง ไม่ใช่เขตไทยนะครับเขตพม่า ตรงนั้นก็จะเป็นเกาะยันเชือกที่จำความได้ วิ่งเข้ามาเนี่ย เพื่อที่จะมาจับนะครับแล้วก็จะเอาเชือกมาผูกเรือแล้วก็โยงเข้าไปในประเทศพม่า ซึ่งเอาไปขายต่อ นี่คือความเป็นจริง แต่พอเอิญ พอเรือรบของพม่าสี่ศูนย์จำได้ครับสี่ศูนย์สองเนี่ยแล้วก็มันเข้ามาไม่ได้มันก็เอาเรือเล็กเนี่ยซึ่งเป็นเรือไฟเบอร์นะครับเรือเร็วเนี่ยแล้วก็ปืนอาก้า มีทหารมาสี่คนทหารพม่า มองส่องกล้องไปแต่ก็ส่องกล้องไปเนี่ยแล้วก็เห็น ผมก็เห็นนะครับเห็นด้วยตัวเปล่า สักพักหนึ่งเรือรบไอเรือไฟเบอร์เครื่องเสียมันปาฏิหาริย์ ผมนึกว่าโดนแล้วเอาแล้วกูโดนงวดนี้ได้ติดคุกพม่าแน่ สุดท้ายก็เลย อุดขึ้นอวนเสร็จปุ๊บ ไต่ก็ยัดคันเร่งตูมเลย กลับระนอง เกือบไปแล้วนั่นแหละเป็นเหตุการณ์ที่ผมคนเจอกับตัวเอง มันแปลกครับ ไอเรือไฟเบอร์เครื่องดับ <laughs> ทำให้รอดตัวออกมาได้นะก็เลยนั่นก็เคย เนี่ยคือเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง แล้วมาตอนหลัง พอเรือขึ้นปลาหยุด แล้วก็ จะเปลี่ยน ระบบใหม่ เปลี่ยนมาคิดบัญชีสองเดือนคิดที แล้วก็จะมาทิ้งซัง พวกผมก็เลยไม่ไม่ออกนะครับแล้วก็ทำอวนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บคิดบัญชีเสร็จ ก็ได้เงินก็กลับบ้านกันแล้วก็ไม่ออกก็บอกไม่ได้พูดอะไรนะครับตอนหลังก็ให้ลูกน้องมาตาม ให้ติงลี่กับไอ้หลอมาตามนะครับบอกว่าไม่ไปแล้วเที่ยวนี้เพราะว่าจับแบบนี้สองน้ำคิดทีก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับเพราะเราถือว่า มันนานเกินไป เขาก็ต้องไปหาลูกน้องใหม่ก็สุดท้ายก็ต้องไปหาพม่า พออีกประมาณสามวันเรือของไตแข็งนะครับ ลูกไตทอนเนี่ย ที่อยู่ท่าด่านนะครับรู้จักกันนะครับ ก็ไป จับปลาในพม่า เขาบอกเขาตีตั๋วเรียบร้อยแล้วแต่เผอิญตั๋วที่เขาทำไปติดไปจับปลาในพม่ามันไปซ้อนกันนะครับเป็นของปลอมตั๋วปลอม มันไปปริ้นมาแล้วก็มาถ่ายเอกสารทำใหม่พม่ามันก็ตรวจสอบในบัญชีเรือรบ ก็ถูกจับไปเขาไล่ฟังนะครับเนี่ย พวกที่รอดมาก็ลากกระโดดน้ำหนีก็มี แล้วไตแข็งก็ไปถูกจับอยู่พม่าอยู่สองปี กับอีกแปดเดือน ก็โดนจับไปประมาณยี่สิบกว่าคนนะครับที่รอดมาก็มี น่าจะเป็นตาชายนะครับแล้วก็ ไอ้เขียว อยู่ท่าด่านนะครับหลายคนนะครับที่รอดมาคนระยองครับแล้วก็ไปถามมาเจอแล้วก็เล่าให้ฟัง โดดน้ำนี้ลอยคออยู่สองคืนเรือมาเจอถึงได้กลับได้ นะครับวันนี้เป็นอีกสักหนึ่งคลิปนะครับ กับต้นต้นเรื่องก็คือหัวข้อเรื่องก็คือเรื่องกับ ติดคุก ดีกว่าออกทะเล ดีกว่าทำงานในทะเลจากลุงพลนะครับจิตเหนือสมุทรสาธุครับ